สวัสดีค่ะ พบกับซอนญ่าวาไรตี้ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ฟังประกาศจากสถานเสาวภาสภากาชาดไทย เกี่ยวกับวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ สถานเสาวภาสภากาชาดไทย ขอเชิญประชาชนที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า มาก่อน ลงทะเบียนฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์ม ที่ได้รับการสนับสนุนจากสภากาชาดจีน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยบริการฉีดวัคซีนณตึกราชูทิศ สถานเสาวภา สภากาชาดไทย ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา เปิดให้ลงทะเบียนสำหรับประชาชนที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป โดยฉีดวัคซีนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า กันยายน และวันที่ หนึ่ง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา เปิดให้ลงทะเบียนสำหรับประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โดยฉีดวัคซีนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายน และวันที่ หนึ่ง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จ สามารถเข้าตรวจสอบวันเวลาเข้ารับวัคซีนได้ทางเว็บไซต์ ที่ลงทะเบียนไม่มีการแจ้งเตือนทางหมอพร้อม หรือ เอส เอ็ม เอส นะคะ ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ให้นำภาพถ่ายจากหน้าจอที่ลงทะเบียนสำเร็จ และบัตรประชาชนแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตามวันที่นัดรับฉีดวัคซีนนะคะ ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์จะได้รับวัคซีนซิโนฟาร์ม สอง เข็ม เข็มที่สอง นัดหมายห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ ประกาศแจ้งลิงก์ลงทะเบียนเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ลงทะเบียนตามกลุ่มอายุทางแฟนเพจ Facebook สถานเสาวภาสภากาชาดไทยนะคะ สำหรับรายละเอียดต่างๆนะคะ ซอนญ่าวาไรตี้จะได้ทิ้งไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามรับฟังข่าวสารแล้วก็ข้อมูลต่างๆได้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนญ่าวาไรตี้และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยค่ะ ขอท่านปลอดภัยและโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ